สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกรด หัวสุดนะครับ Top Premium ของ Footlongshoes นะครับ นี่ส่งอยู่ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาหมดแล้วครับจำนวน ห้าร้อย คู่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างสภาพสินค้านะครับ แล้วก็แนวนะครับเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นพวกสปอร์ตอย่างเดียวเลยครับ สปอร์ตลำลอง อันนี้ลูกค้าจะไม่เอาบาสบาสมีนะครับ คุณลูกค้าบาสถ้าเน้นบาสอะไรก็แจ้งได้ครับ อันนี้ลูกค้าจะเอาแต่พวกอ่าสปอร์ตกับพวก luxury ครับ สภาพนะครับอ่าทุกคู่ แทบไม่มีซ่อมเลยนะครับ สภาพพื้นนะครับ เต็มเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยครับ พวก Air Max Ultra Boost เอ็น เอ็ม ดี เก้าห้าเก้าเจ็ด ลูกค้าได้ครบนะครับ ไม่มีดึงออกไม่มีแยกออกนะครับ ราคานี้ ลงเกลือบางทีส่งอยู่ หกห้าเจ็ดร้อย นี่แยกออกแล้วนะครับ อ่าดูสภาพนะครับ ดูพื้นครับ นี่นะครับ
เปิดวิ่งดูไหม
อ่าส่วนมากก็จะเป็นพวกรุ่นใหม่ปีใหม่นะครับ นะครับ อ่า Air Max นะครับ อันนี้คือปกติจะไม่ได้อัดกระดาษนะครับ แจ้งก่อนเดี๋ยวลูกค้าบางท่านเห็นว่าอัดกระดาษนี่จะมีในเกรดถูก อันนี้คือเราจะส่งไปต่างประเทศนะครับ ก็เลยจะอัดไว้ให้ลูกค้ากันพวกตรงเกาะส้นแตกนะครับ ก็ เราก็ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ สภาพนะครับ นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกรุ่นใหม่ปีใหม่นะครับ นี่ก็ปีสิบเก้านะครับ อ่า Ultra Boost นะครับ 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 พื้นเต็มนะครับ ไม่มีบางไม่มีละเลงสีพื้นนะครับ อันนี้คือหัวแท้ๆเลยนะครับ เอส บี คู่นี้สวยมากครับ สวยมาก ดูเก่าๆแต่ผมว่ามันสวยมากๆเลยครับคู่นี้ Dunk Low Pro ครับ ปกติบางร้านก็แยกออกนะครับไอ้พวกอย่างนี้เขาแยกออกขายแยกต่างหากนะครับ เพราะว่านี้มันได้หลายตังค์ครับ นะครับเราดูสภาพพื้นมันครับ อ่าประมาณนี้เลยคู่นี้สวยจริงครับ ถ้าผมใส่ได้ผมแยกแล้ว <laughs> เราเล่นครับเราเล่น <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่า เก้าห้าครับ สวยๆเลยครับ เป็นไซส์ชายนะครับคุณลูกค้า เจ๊ครับช่วยแกะหน่อยครับ เปิดหน่อยครับ อ่าผมอัดกระดาษเอาไว้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่า นี่นะครับ ส่วนมากก็จะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ แต่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ สี่สิบสอง ถึงประมาณ สี่สิบสาม นะครับ สภาพพื้นครับ อันนี้คือเต็มต้องเต็มแบบนี้นะครับ งานหัวพื้นเต็มต้องแบบนี้นะครับ อันนี้คือเต็มนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่าเป็น เก้าสิบห้า บางท่านบอกว่าเคยเจอในราคา สองร้อย กว่า สามร้อย กว่าใช่ครับ แต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่พื้นแบบนี้แน่นอน ถ้าไม่ปาดบางมาก็ตัดตัดเฉียงมาแล้วก็มาแกะลายนะครับ ดูครับว่าเจ้านี้ได้อะไรไปบ้างนะครับ ส่วนถามว่าอ่ามีเก็บงานบ้างไหม พวกงานหัวผมบอกตรงๆนะครับ มีครับ มีผมพูดเลยว่ามีนะครับ บางบางคู่อย่างพวกอย่างเงี้ยครับ สีขาวตอนซัก มันถลอกมาอาจจะมีเก็บบ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่น่าเกลียดนะครับ อาจจะมีเก็บสีขาวมาบ้าง นิดหน่อยบางๆครับ ไม่น่าเกลียดอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังไงก็พันขึ้นครับ ผมมั่นใจเลย อย่างดูดูสภาพพื้นมันครับ นี่นะครับ เป็นธรรมดาของพวกตรงนี้นะครับ สีขาว แต่ว่าอันนี้จะไม่ไม่ไม่เป็นขนมปังนะครับ บางทีเจอสองร้อยกว่าสามร้อยกว่านี่เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังเป็นยังไง ก็พวกส่วนมากจะอยู่ในพวก Air Max นะครับ พวก New Balance ลูกค้ากดดูนะครับ กดดูถ้าหากว่าเห็นว่ามันเป็นรอยแตก เห็นเนื้อข้างใน นั่นคือขนมปังรองเท้าเสื่อมแล้ว ใส่ไม่กี่ทีพังแน่นอนครับ อ่า ดูนะครับ สภาพนะครับ
อ๋อปะค่ะจะลองดูเปิดป้ายให้ดูใช้กับปี
อ่า นี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกรุ่นใหม่ปีใหม่นะครับ อย่างนี้เลย อ่า นี่นะครับ เอ็น เอ็ม ดี นะครับ อ่า ลองดูครับ มีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการสั่งก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้คิวจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ คิวจะค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็งานหัวไม่มีเปิดคัดหน้าร้านนะครับ แจ้งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นของ G Dragon ไหม
สีดำก็
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม
สวยมากนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ถลอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ถลอกเป็นลายมันนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยครับ เวลาใส่ไปสักพักนึงเนี่ย ไอตรงเนี้ยจะลอกครับ จะลอกแล้วมันจะเป็นลายข้างในนะครับ เป็นลายข้างในเลย สวยมากครับคู่นี้สวยมากจริงๆนะครับ
อันนี้จะไม่ค่อยเห็น
อันนี้สภาพสมบูรณ์เลยครับ ยังไม่มีลอกเลยนะครับ ขอดูด้านในหน่อยครับ
ข้างในมันจะเป็นอะไรพีคสักอย่างหนึ่ง
อ่า นี่นะครับ
อ่านไม่ชัด
จะเป็นพีทไมนัสนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปีสิบเก้านะครับ เนี่ยครับ ใส่ไปสักพักหนึ่งตรงนี้จะลอก แล้วเป็นลายข้างใน เหมือนเป็น อ่า เหมือนเป็นดักแด้ครับ ข้างในเป็นลายสวยมากครับ แล้วก็จอยไลท์นะครับ อ่า นะครับ เม็ดครับ ดูสภาพครับ ไม่มีบางเลยครับ เต็มมากครับ เต็มมากๆ ยังไงลูกค้าไปเนี่ยหกร้อยหกร้อยห้าสิบเนี่ย ลูกค้าไปเฉลี่ยยังไงพวกอย่างเงี้ย ลูกค้าขายได้พันสอง พันสองเก้าสิบ ส่วนมากที่เขาขายกันนะครับ บางร้านอ่าลูกค้าเยอะเพจใหญ่ก็อยู่ที่พันสี่พันห้าได้นะครับ ลูกค้าคิดดูแล้วกันครับ เอาไปหกร้อยหกร้อยห้าสิบเนี่ย ขายได้พวกนั้น แล้วก็อาจจะมีบางตัว ผมพูดตรงๆนะครับ บางตัวลูกค้าอาจจะต้องปล่อยต่ำ ปล่อยต่ำอย่างเช่น อ่า เอายังไงดีนะ อย่าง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 ผมขอหาก่อนนะครับ ปล่อยต่ำอ่ะ จริงๆ ไอ้คู่นี้บางคนก็ปล่อยสูงนะเนี่ย สมมุติว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยครับ บางบางเพจขายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าดูสภาพมันนะครับ นี่นะครับเต็มมากครับ ใหม่มากๆครับ อันนี้ของในห้างก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ ในห้างหลายพันอยู่นะครับ นี่นะครับ อาจจะต่ำสุดอาจจะอยู่หกร้อยเก้าสิบนะครับ ต่ำสุดอยู่หกร้อยเก้าสิบ ไม่มีตำหนิ ไม่มีเย็บซ่อมเลยนะครับ คู่นี้ ก็เฉลี่ยประมาณนี้แหละครับ หกร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปจนถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นราคาที่แนะนำนะครับ สภาพพื้นครับ พวกลำลองนะครับ สวยมากครับ สวยมากๆ สภาพพื้นครับ อย่างกับของใหม่เลยครับ อ่า นี่นะครับ ผมไม่มีดึงออกนะครับ แจ้งก่อนเลย ผม ผมขายของมานานเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะซีเรียสกับลูกค้าประจำครับ บอกเลยว่าผมไม่มีดึงตัวไหนออก นอกจากที่แบบ อ่า อันไหนมันเสีย ผมเอาออกให้นะครับ ผมไม่ใช่ว่านับให้หมด ผมให้ดูก็ได้ครับ มีครับ อันนี้ก็ตอนหลุดมาผมเช็คพลาด Zoom X เสียดายมากเลย คนละสีครับ ผมก็เอาออกให้นะครับ ไม่ใช่ว่ายัดเยียดส่งให้ลูกค้าครับ เพราะว่าลูกค้าไปก็เดี๋ยวกลัวว่าจะมีปัญหา มีอยู่แล้วครับ มันคนละมันคนละข้างเนี่ย ผมดึงออกเอาออกให้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มียัดยัดของเสียให้ครับ ประมาณนี้นะครับ
โอ้เป็นไรสัตว์ก็
อ่า รอบนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ สวยมาก แต่ว่าจริงๆ เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูบาสด้วย แต่ว่าบาสผมแพ็คไปแล้วนะครับ ลูกค้ารับไปแล้วครับ งานบาสก็มีรีวิวเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าผมจะลงรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ มีอย่างนี้ด้วยนี่ครับ สวยมากครับ อ่า แล้วก็พวกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แซลมอนนะ สีแซลมอนใช่ไหม สภาพครับ ใหม่มากครับ ประมาณนี้เลยนะครับ Ultra Boost เอ็น เอ็ม ดี พวก เก้าห้าเก้าเจ็ด ซูม อะไรผมให้หมดนะครับ ไม่มีดึงออกเลยลูกค้าไปเฉลี่ยราคา เพราะว่ายังไงเนี่ย
น้องแอร์บาสที่ปะ
ผมคิดว่ายังไงก็กำไรนะครับ ยังไงก็กำไร แล้วก็ อ่ะ อย่างท่านนี้เจ้านี้เขารับอย่างนี้ด้วย ผมให้ดูเลย ดูสภาพนะครับ
บาสที่นี่กองดีเลย
โอ้โห เป็นไงครับ
ถ้าถ้าจะกลางร้านตรงไหนปะ
เป็นไงครับ คิดว่าเกิน เอาไปขายเกิน หกร้อย หกร้อยห้าสิบไหมครับ เกินครับ เกินอยู่แล้วครับ สภาพมันครับ ดูพื้นครับ อยู่ด้านข้างเลยครับ เต็มมาก ประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ขี้หมูขี้หมาคู่นี้ต้องมีพันหนึ่งอย่างน้อยครับ มั่นใจเลยครับ นะครับ นี่ก็สวยครับ ท่านท่านไหนถ้าสั่งแล้วบอกว่าไม่ไม่เอาพวกบูธอะไรอย่างนี้แจ้งผมได้นะครับ ลูกค้าผมเข้าใจครับว่าแต่ละเพจแต่ละท่านเนี่ย กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายต่างกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าอ่าผมขอเน้น Ultra Boost เอ็ม ดี ผมขอไม่รับนะครับ เพราะว่าท่านต้องเข้าใจว่าตู้หนึ่งมันออกไม่กี่คู่เองนะครับ นี่ครับ Dickies สวยมากครับ คู่นี้ก็หลายพันครับ ของใหม่ผมมั่นใจว่ายังไงลูกค้าไปก็กำไรครับดูครับ สวยมากเลยครับ ดู soft ครับ อือหือเต็มเต็มเลยครับ พื้นครับ ประมาณนี้นะครับ พวก Air Max นะครับสภาพพื้นครับ ประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษหน่อยไหมอ่ะ
Hello, this is a uh, introduce top premium grade of footlongshoes. All is main size. Almost is a new model like this. Quality uh, is uh, the best of your shoe. Quality is the best of your shoe. Mm. It's six hundred fifty baht for one pair. Uh, wholesale price minimum fifty pair. If you want to order, you can ask or order in chat box. Like this. Almost is a new. Mm. This grade uh, almost is a famous brand such as uh, Nike and Adidas. นี่ Like this. N M D Bounce like this. Uh, I will show you a size and here. Uh, like this. นี่ If you want uh what style like uh, uh if you like basketball shoe sneaker, you can tell me when you order. นี่ We can send to Laos, Myanmar, Vietnam, Singapore,
อินโด มาเล
Indonesia, Malaysia,
แล้วก็แคนโบเดียก็ส่งได้นะครับ
and Cambodia like this.
Uh, uh,
แล้วก็ให้ดูบาสเกตบอลก็ได้
uh,
มีตัวอย่างอยู่นิดหน่อยนิดหน่อย
okay. Uh, this customer uh, shoot only sneaker. Uh, I will show you about basketball shoe. It's the same grade, six hundred baht. Minimum fifty pair. Like this. อ่า นี่ค่ะ Okay, not fixed. Every pair, every pair uh in my shop, not fixed insole like this. Hmm. Okay, Jordan. Hmm. Really beautiful and really new.
อืม
Oh wow. Mm, wow. Okay. Hey, Jordan low. Like this. Uh, this customer uh one only basketball shoe. อันนี้นะคะจะเป็นตัวบาสของงานหัวนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ พอดีอ่ามีนิดหน่อยค่ะชุดนี้ค่ะ
ลูกค้ารับหมดแล้วนะครับ
ลูกค้ารับหมดแล้ว
แล้วก็ท่านใดสนใจไงก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ Footlongshoes มีสาขาเดียวนะครับ ที่วัชรพลตลาดถนอมมิตรนะครับ
พูด
ดับเบิลยู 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 ดอท ขายส่งรองเท้ามือสอง ดอท คอม นะครับผม
พูดเสียงคุณต้นก็ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ